ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะ วันนี้ฮะ มากับลูกพี่พี่เราจะเข้าไปใน Tower Defender กันอีกครั้ง เราจะไปเอาตัวใหม่ให้ได้ได้ข่าวว่าพี่ชายหัวไฟจราจรไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงเขาเข้ามาแล้วมาอยากได้มาอยากมี ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้กาชาเกลือหรือว่ากาชาสุดหล่อเหลา Let's go โฮ้ยพี่หลอก
เฮ้ยหมาเงา
ลูกพี่เรากลับมาในเกม Tower Defense อันนี้อีกแล้ว
มันไม่ไหวแล้วคราวที่แล้วฉันเกลือกเกลือกาชาน้ำปลาพริกเป็นจำนวนมาก
ลูกพี่เขาว่ากันว่าวันนี้มันมีตัวใหม่มาลูกพี่กดเข้ามาดูในคัมภีร์ index แล้วเข้า
ไหนซิว้าวเต็มไปหมดเลย husky อยากได้สักตัวหนึ่ง
นี่เลยพี่ชายไฟจราจรสองตัวพี่ลองมาอยากได้
ฉันจะต้องได้พี่ชายไฟจราจรไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง husky จับตาจับตูดดูให้ดีมีอยู่120 บาทจะต้องได้จะต้องโดนละคราวนี้มาพี่ชายไฟจราจร
ว้าวได้เฮลิคอปเตอร์
No husky เกลืออีกแล้ว no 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 โอ้โหกาชาน้ำปลาพริกเกลือ husky ฉันได้ไอ้มนุษย์เงินเดือนหัวกล้องมาใหม่แล้วตัวเดิมเลยเนี่ยมีเป็น10ตัวแล้วเนี่ย เป็นไรตลกอะไรนักหนา
หมาไม่เกลือแล้วพี่หรอก
โม้เปล่าได้ตัวอะไร
นี่เลยหมาได้พี่ชายไฟจราจรแล้ว
อย่ามาโม้หน่อยเลยไม่เชื่อหรอก
แถมหมาได้ Speaker Woman ด้วยพี่หรอกแล้วแบบว่าหมาได้พี่ชายไฟจราจรสองตัว
อะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย husky เอามาให้ฉันตัวหนึ่งเลย
ลูกพี่สนใจไหมอะ
สนใจเป็นจำนวนมากขอตัวหนึ่งนะลูกพี่ husky ครับ
ไว้พี่ล็อก trade ไม่ได้ต้องชนะก่อน8 รอบ
อุ๊ย husky ฉันเห็นอะไร merge อะไรรวมร่างอะไรตรงนี้เนี่ยขอดูหน่อยสิว้าว husky เราสามารถเอาตัวกระจอกมารวมเป็นตัวร่างแข็งแกร่งได้
ลูกพี่รวมเลยเสีย
ตัวกระจอกเราก็ยังไม่มีเลยมันใช้30ตัวอะไรเงี้ย
ว้าวใช้เป็นกองทัพพี่ลองหมาไม่อยู่ 7-8 ตัวเอง
ใครจะไปมีวะเนี่ยโอ้ เงื่อนไขยากสุดๆไปเลยลาก่อย
พี่ลองเราไปลองกันดีกว่าหมาอยากรู้ว่าพี่ชายไฟจราจรเขาจะแขวแก้วไหม
แหมแหมแหมอยากลองเลยทีเดียวเชียวนะไปก็ได้
โอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ลองมาลืมมามี TV Man epic ตัวน้อยด้วยนะ
เอาเข้าไป
ลูกพี่ดูลูกพี่ดูนี่เลย TV Man ตัวเล็กตัวน้อย
เอามนุษย์เงินเดือนไปวางให้อุ่นใจ
เขาดูกากๆไงไม่รู้อ่ะพี่เหรอ
เขาไม่ได้แค่ดูกากแล้วเขากากของแท้เลยแหละ
แล้วทำไมเขาตัวเล็กตัวน้อยแค่นี้เองอะ
มันจะแขวแก้วยังไงวะเนี่ย
โอ้ส้วมจิ๋วเขายังเอาไม่อยู่เลยพี่ล็อกเขาช้าหมอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็วนมา husky
หมาอยากลองพี่ไฟจราจรแล้วพี่เหรอ
จัดไป
ตังค์ไม่พอ
<laughs> แล้วพูดรีบพูดทำเพื่อเก็บไปก่อน husky เดี๋ยวฉันวางให้ก่อน
นี่เลยได้แล้วพี่ล็อกจับตาจับตัวดู ว้าวโบกรถทางแยกพี่เหรอ
ว่าคุณตำรวจไฟเขียวตลอดเวลาอย่างนี้มันจะหยุดไหมเนี่ย husky <laughs> มันเปิดแต่ไฟเขียวโถส้วมมันจะหยุดให้ไหมเล่า
เนี่ยปาไฟเขียวใส่ส้วมเบา
ปา พาชาดมไฟสีเขียวใส่ส้วม
ไหนดูร่างต่อไปของเขาดีกว่าพี่เหรอหน้าตาเหมือนเดิมเลยอะ
สุดยอดไปเลย husky ไม่มีอะไรเปลี่ยวแปลงไปสักนิดหนึ่ง
นินเนี่ยใครผิดกฎจราจรโดนปาไฟจราจรใส่หน้ามาใกล้จะอัพได้อีกขั้นแล้วพี่ลองจับตาจับตัวดูเฮ้ยจ้าว้าวเหมือนเดิมแค่ปาไกลขึ้น เขาไม่คิดจะมีไฟเหลืองหรือไฟแดงเพิ่มมาหน่อยเหรอ
เขารู้ไหมเนี่ยว่ากว่าเราจะได้เขามาเนี่ยมันยากขนาดไหน
มาจะลองอัพเขาจนสุดดูพี่ลองหมาเชื่อมั่นว่าเขาต้องมีของดีแน่นอน
ฉันเชื่อมั่นว่าหน้าตาเหมือนเดิม
ไม่แน่ก็จะเปลี่ยนเป็นร่างไฟแดงก็ได้พี่เหรอ
ฉันว่าเหมือนเดิม
นี่ไงพี่เราเขายกแขนเพิ่มมานิดนึงอะ
<laughs> อย่างนั้นก็นับเหรอวะไอ้แฟง
ที่เหลือไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยพี่ล็อกเหมือนเดิม
ดินดีด้วย
อัพครั้งต่อไป 1,000 บาทพี่ล็อก
ยังอัพไม่สุดอีกอะเนี่ย
ยังไม่สุดเลยพี่ล็อกนี่เลยหมาอัพขั้นต่อไปนะโอ้โหบอกเร็วกว่าเดิมพี่ล็อก
ว้าวก่อนที่มีท่าโบกของจริงเลยแหละของแท้เลย
ปิดปิดปิดไปทางนี้ครับซ้ายผ่านตลอดครับอย่าติ่งต้องครับดูป้ายครับ
ผ่านตลอดมันก็เข้าบ้านเราตัวเย่ดีวะ
โอ้โนเฮลิคอปเตอร์พี่ล็อก
ไม่เป็นไรฉันวางพี่ชายทีวีวูแมนเวอร์ชั่น2มาช่วยแล้ว
สรุปก็เป็นพี่ชายทีวีวูแมนได้ไง
พี่สาวว่าพี่สาว
ลูกพี่หมาอยากวางโอ้โนพี่ล็อกมาลืมอัพเขาน้อยใจร้องไห้แล้วเนี่ย
เอ้ยตัวนี้อาจจะแบบมีร่างที่แข็งแกร่งกว่านี้ฮัสกี้เราเข้า
นินเนี่ยอัพร่างโอ้โหเขาเติบใหญ่พี่ล็อกเขาเติบโต
ว้าได้กินนมเข้าไปแล้วร่างกายเติบใหญ่ขึ้น
อัพสุดแล้วเขาได้แค่นี้แหละพี่ล็อก
ฮัสกี้แล้วข้างหลังเขามีปลั๊กที่ไม่ได้เสียบอยู่แล้วเขาเอาสัญญาณมาจากไหนวะ
ทีวีเลยเปิดไม่ติดไงพี่ล็อกก็ติ่งตองมา
จริงด้วยจอดำ
พี่ล็อกมาจะโชว์เจสปีกเกอร์นี่แหละโอ้โหติ๊งตองเต้นเหมือนเดิมพี่ล็อก ไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงก็เต้นติ๊งตองเหมือนกันเลย
เฮ้ยแต่ชุดนี้ของเราแขวแก้วนะเนี่ยไม่มีตัวไหนหลุดไปหลังบ้านได้เลยสุดยอด
สุดยอดไหมอ่ะ
หรือเปล่าวะ
โอ้โนตัวพ่นพีซ
แป๊บเดียวก็ตุยพ่นพีซ
ว้าวพี่เราก็ไม่ผ่านแยกแรกเลยด้วยซ้ำ
ไม่ต้องพูด
ทำไม
พูดทีไรเป็นไงจะไม่ได้เหรอ
พูดทีไรก็ตัวแย่ทุกทีเลยอะ
ก็ใช่ไง
งั้นเอาตัวใหญ่มากันเดี๋ยวไว้ก่อนพี่ชายทีวีแมนถ้าเขาติ่งตองเหมือนทีวีตัวเล็กเลยอะ นินเนี่ยว้าวพี่ลองดู
ดูอะไรสิ
พี่สาวสปีกเกอร์มีแบบว่าพลังเป็นลมหมุนติ้วๆด้วยอะ
พลังฮูลาฮูปปะวะ
พลังกระสุนวงจักรพี่ล็อกโอโนว้าวพี่ล็อกตัวนี้น่ากลัวมั้ย
เฮ้ยนี่ wave สุดท้ายแล้วฮัสกี้เราต้อง try hard นิดนึง
พี่ล็อกมันคุ้นๆไหมอะ
ไม่คุ้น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 
ไอตัวนั้นนะมันคุ้นหูคุ้นตามันเหมือนตัวที่เราตัวแย่เลยนะพี่ล็อกนะตัวนั้นนะ
คราวนี้เราจะไม่ตัวเย่ฮัสกี้เชื่อฉันดิ
ว้าวพี่ล็อก เจอยู่ดีๆก็ตัวแย่ไปเองพี่ล็อกเกมพัง
สุดยอดไปเลยเอาหมดเลยฮัสกี้เราเป็นฝ่ายชนะ
ขอแค่ได้ตังค์เอาหมดนี่ไงพี่ล็อกเราได้มาอีก100เหรียญให้พี่ล็อกไปแก้มือแก้เผ็ดเนี่ยมาได้200ด้วย
เฮ้ยทำไมแกได้200เอ้ยฉันก็ได้200จัดไปได้2ตัวคราวนี้นะฮัสกี้จับตาจับตัวดูแบบฮัสกี้พี่ชายจราจรไฟจราจรไปแล้วอ่ะ
เซตนี้ไม่มีพี่ชายไฟจราจรจริงด้วย
ใช่ไงฮัสกี้แต่ไม่เป็นไรฉันอยากได้ตัวสายฟ้าฟาดไข่จะปรากฏแล้ว เกลืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
มาอยากได้ทีวีเฮลิคอปเตอร์บิติคอลว้าวคือ
กาชาน้ำปลาพริกเกลือของแท้
ไม่
<laughs> หลังจากทู่สีกดกาชาจนป่นปี้นิ้วหมดแล้วฮัสเก้
ลูกพี่ไปได้ตัวอะไรมา
<laughs> หลังจากกดกาชาจนตังแทบจะหมดฮัสกี้นี่ฉันได้ตัวหัวสายฟ้า Unstable Camera Guy มาแล้วระดับ Legendary เลยทีเดียวเชียวล่ะ
ลูกพี่ทำไมมันแค่96เหรียญเองอะ
นั่นดิฮัสกี้ทำไมราคาเขามันดูไม่เก่งเลยวะแต่ไม่เป็นไรหรอกฮัสกี้ไปลองของกันดีกว่า
เนี่ยไปลองดูตรงนี้ดิเขามีแก๊งตรงนี้น่าได้มากเลยอะ
ซึ่งเราไม่มีเลยสักตัวไงโอ้นี่ไงแกมีตัวนี้ไงฮัสกี้ตัวขวาสุดฉันจำได้
มาอยากได้พี่ชายคอกแมนตัวเนี้ย
ฉันก็อยากได้แต่เราหยอดไม่ได้ไง
แล้วพี่เราคนนั้นเขาเป็นอะไรเขางอนเพื่อนเหรอ
เขาคือกำแพง <laughs> เขาคือกำแพงเหมือนพวกเราไงฮัสกี้ไปกันเถอะไป map city กันเลย
Easy เหมือนเดิม
โอ้ no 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 มันวิ่งเร็วจากนี่ฮัสกี้ดูตัวใหม่ชัดเร็วเข้า
ว้าว
ทำอะไรอ่ะไม่เห็นแขวแก้วในรูปเลย
ไม่ตกปกเลยพี่หรอก
ก็ถุยอะไรใส่วะเนี่ย <laughs> โอ้ no ทำอะไรวะเนี่ยพี่ชาย
No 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 เกือบหลุดไปแล้วพี่หรอก
อัปเกรดครั้งแรกจะเป็นยังไงสิ
หน้าตาเหมือนเดิมเลยพี่หรอก
อัพอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว้าวอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันว้าวนี่ไงฮัสกี้หัวเขาเริ่มมีประกายไฟแล้วเห็นเปล่า
สุดยอดไปเลยนี่เลยไปโบกรถเป็นเพื่อนพี่หรอก
โอ้ฮัสกี้เขายิงแรงมากดูดิปิ้ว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 เลย
พี่ล็อกพี่ชายไฟเขียวพัง
หันหลังให้ศัตรูเฉย
ก็ไม่โจมตีเลยอะ
อ๋อมันเป็นเพราะว่าพี่ชาย Unstable Camera Guy ของฉันมันแข็วแกวกำจัดศัตรูไปก่อนยังไงล่ะไอ้ฮัสกูหมาง้อ
สุดยอดไปเลยอะนี่เลยอัปเกรดให้โบกรถเร็วขึ้นนี่เลยพี่เราก็โบกถูกทิศแล้วเนี่ยเชิญเลี้ยวซ้ายไปเลยครับ
ฮัสกี้ได้เวลาที่ฉันจะอัปเกรดพี่ชาย Unstable Camera Man อีกแล้ว
เร็วเข้าพี่เรามาหลุดไปตัวหนึ่งแล้ว
เอ้ยหลุดไปแล้ว <laughs> โอ้ no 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 ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็กลับมานี่ เหมือนเดิมเลยว่ะ
พี่เราหมากลัวเขาดูไฟช็อตไฟดูหนักมากเลยนะ
เขาดูสมองพังไหมฮัสกี้เหมือนแกเลย
เหมือนพี่เหรอ wave ที่12แล้วลูกกูพี่
มันมีกี่ wave วะ
ป้าก็ไม่รู้
น่าจะ20ป่ะเปล่า
ป้าก็ไม่รู้ว้าวพี่เราแกงคาเมล่าพี่เราเป็นดาวหัวเต็มหัวเลยอะ
อ่ะแน่นอนเป็นไงล่ะมีดาวฟุ้งฟิ้งออกมาจากหัวเก่งจัดไง
No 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 พี่ชายคนนี้มาอีกแล้วพี่เหรอ
มันมาอีกแล้วอย่างนั้นแล้วไม่เป็นไรฮัสกี้ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงคืออะไร
ไม่ต้องห่วง
No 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 เราจะเอาอยู่จริงเหรอ
ต้องได้สิฮัสกี้ต้องเชื่อมั่น
ว้าวเลือดก็เหลือลืมเลยพี่เหรอ
โอ้ no ย้ายโยกย้ายสายสะโพกย้ายเร็วเข้าฮัสกี้
นินนั่นดักหน้าไว้เป็นโจรมุมตึกโจมตีแล้วเข้าโอ้เจ๊เต้นใส่เขาทำไม
เราต้องชนะฮัสกี้
อีกนิดเดียวเท่านั้นแค่1,000 กว่าเองพี่ล็อกเจ
เจสุดยอด
มันยังไม่จบเลยพี่ล็อกโอนเหรอ
ยังอีกเหรอใช่เหรอ
แล้วพี่ล็อกย้ายไปหมดแล้ว
โอ้ no ความหวังลิปะหลีลิปะโหลมาก
speaker เปิดเพลงดังๆเต้นโชว์ให้โถส้วมตกใจ
ย้ายก็เพิ่มได้ไม่ต้องห่วงฮัสกี้เย้
เจกลับสู่ล็อบบี้ ลูกพี่คราวนี้มันมี Drill Man มาแล้วหมาอยากได้
ฮึมีมาก็ไม่ออกหรอกเชื่อไหมล่ะ
เฮ้ยมาขอลองหน่อยหมามีตัง200ขอ Drill Man เออคือขอ Drill Man เออคืออีกแล้ว
ขอดิวแม่ ขอดิวแม่
สงสัยแต้มบุญ husky มันหมดไปกับพี่ชายไฟเขียวไฟแดงแล้วพี่เหรอ
ใช่เลยเหมือนกันเลย
เราไประเบิดความแค้นที่ด่านอื่นดีกว่าพี่เหรอ
จัดไปด่านไอซ์แลนด์ไหม
เราจะหาทำเกินไปหรือเปล่า
husky ต้องมั่นใจตัวเองลุยเลย
มันเป็น level hard เลยนะพี่เหรอ
ต้องมั่นใจดิ husky
โหวตความยากแน่นอน easy
ไม่ต้องเสิร์ฟ
no no พี่มันมาทางนี้
มันทำไมมันเร็วจังรอหน่อยไม่ได้ไง
ว้าวงานงอกพี่เหรอมันวางตรงน้ำไม่ได้ด้วยนี่นะ
โอ้ map สวยนะเนี่ย husky ดูดิ map นี้มีการต่อตู้กันระหว่าง Cameraman กับ skibidi ด้วย
พี่เรา Camera Titan เขาบอกว่าเราห่วยมากด้วย
เขาอาจจะหมายถึงโถส้วมก็ได้ไม่ได้หมายถึงเรา
นี่เลยหมาวางตัวกระจกไว้ตรงนี้ดักหน้าปากซอยพี่เหรอ
เป็นฟาร์มคิดที่ดีฉันวางบ้างดีกว่า
วางเจ speaker ไว้ด้วยตรงนู้นมีไททานิกด้วยพี่ล็อกว้าวตรงนี้ก็มีไททานิกกับปลาโลมาพี่ล็อก
เดี๋ยวนะปลาอะไรวะเนี่ย husky ใหญ่เท่าเรือไททานิก
บ้านเราอยู่ตรงนู้นพี่ล็อกเราห้ามทำให้ภูเขาเราแตกนะพี่ล็อก
มันง่ายเกินไปป่ะ husky
นี่ด่าน hard เลยนะพี่ล็อก
นั่นน่ะสิ
ว้าวพี่ล็อกดูเขาไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลย Cameraman พี่ล็อกโหดหมอ
ใจเย็นนะ husky มันเพิ่งจะ wave ที่11เอง
ลูกพี่ล็อกเขาไม่โดนไฟดูดข้างล่างมีน้ำด้วย
เขาก็โดนไฟดูดอยู่ตลอดเวลาแกไม่เห็นเหรอดูหัวเขา ดูสภาพเขาเด็
มันจะเก็บตังค์ up แล้วไปวาง TV Man ดีกว่าพี่ล็อกนี่เลย TV Man ของ husky
ไอหัวเทวดามาแล้วเต็มรับมือแล้วเข้า
นี่แนวทีวีมาฉายโอ้ทีวีหันตูดด้วยพี่ล็อก พี่ชาย Cameraman ตัวนี้ของพี่ล็อกดูเหงามากเลยอะ
เอาวางไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนไงเผื่อมันมีตัวไหนหลุดมาเราจะได้มีกำลังเสริม
ว้าวล่อปุกครอบมากเลยอะ
แน่นอนไม่งั้นไม่เป็นเจ้านายแกหรอก
ว่าเจ speaker คนนี้ดาวขึ้นด้วยโอ้ dance ได้ใจ dance จนดาวขึ้นหัวพี่เหรอ
ดาวขึ้นมันแปลว่าอะไรวะ
มันก็ไม่รู้อ่ะใครรู้พิมพ์บอกหน่อยเสีย wave ที่18แล้วพี่เหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว
มันมีกี่ wave ก็ไม่รู้
20ไงไอ้ husky ไอ้สมองปลาทอง
ด่าน hard ก็มี20เหรอ
ใช่
ยังไม่มีใครผ่านแยกนี้ได้เลยพี่ล็อกเราเขียวเก่ามากเลยอะ
นี่ดูท่าพี่ชายคาเมล่าหัวไฟดูดฉันดิ
เขาเหมือนไอเจ็บคอ oh no infected มาอีกแล้ว
ไอ้ตัวนี้อีกอะ
เขาตัวแย่ได้ไงพี่เหรอ
เกมพังนิดหน่อย
นิดหน่อยเองเหรอ
พังมากก็ได้วะ
no no ตัว G-Man มาพี่ล็อกหนินเนี่ยเจอพวกเราตบเกียร์อย่างรวดเร็วเจ
เจ แม้แต่ด่าน hard เราก็ชนะอย่างนี้ตั้ง
ด่าน hard ที่เราเลือก easy อะพี่
<laughs>
ลูกพี่มามีตังอีก300มาจะเอา Drill Man oh no Drill Man ไปแล้วอะ
วายไปแล้วไหนๆก็มาแล้วกดก็กดวะ เฮ้ย
แล้วไม่ได้ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย โหนคอมมอนรัวๆเข้าเมาเข้าเมาอีกแล้ว
Come on Come on เพียงเราเกลือไตวายมากเลยนะ
ฉันคือย่า
มาคือย่าด้วยนั่นแหละทุกคนอย่างน้อยหมาก็สามารถได้ตัว traffic มานะพี่เหรอถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมากับลูกพี่ที่เค็มมา คลิปหน้าหมาอยากได้ดิวแมน
มันจะต้องเกลือแน่นอน